ดวงรายวันประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมแปดค่ำเดือนสิบ ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานที่ทำอยู่กำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ การเงินมีรายได้เข้ามาแต่อย่าประมาทเพราะมีเกณฑ์ใช้จ่ายมากขึ้น ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ดีมีความเข้าใจกันมาก คนโสดไม่ค่อยซีเรียสเรื่องความรักมีก็ได้ไม่มีก็ได้ สีมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน สีไม่เป็นมงคลสีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลขสองเลขหกและเลขเก้า คนเกิดวันอังคาร การงานมีการเปลี่ยนแปลงวางแผนทำงานโครงการใหญ่ การเงินมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง หากทำอาชีพเสริมจะมีรายได้เข้ามามากมาย ความรักคนมีคู่กลายเป็นคู่ชีวิตคอยจูงมือช่วยเหลือกัน คนโสดยังโสดต่อไปเพราะยังเอาแน่เอานอนกับความรักไม่ได้ สีนำโชคสีฟ้าและสีน้ำเงิน สีไม่เป็นมงคลสีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลขสองเลขหกและเลขเก้า คนเกิดวันพุธ การงานก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดสมหวังเกินความคาดหมาย การเงินดวงดีเงินก้อนกำลังจะเข้ามาในไม่ช้า ความรักคนมีคู่มีความเข้าใจซึ่งกันและกันครองรักกันไปอีกนาน คนโสดได้พบรักแบบไม่คาดคิดอยู่ดีๆก็ได้พบรักแบบงงๆ สีมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน สีไม่เป็นมงคลสีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลขสองเลขหกและเลขเก้า คนเกิดวันพฤหัส การงาน งานดีมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุน การเงินความสำเร็จและรายได้กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้า ความรักคนมีคู่อยู่ในเกณฑ์ดี คนรักคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณตลอด คนโสดยังโสดเพราะช่วงนี้ชีวิตวุ่นวายกับหลายเรื่อง สีมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน สีไม่เป็นมงคลสีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลขสองเลขหกและเลขเก้า คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่ทำร่วมกับคนหมู่มากจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างดี การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้เงินจากหลายช่องทาง ความรักคนมีคู่หนักนิดเบาหน่อยควรให้อภัยกันจะได้อยู่กันยาว คนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบไม่คาดฝันกับคุณที่คุณไม่คาดคิด สีมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน สีไม่เป็นมงคลสีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลขสองเลขหกและเลขเก้า คนเกิดวันเสาร์ การงาน เหนื่อยเพราะรับผิดชอบงานหลายอย่าง แต่คุณจัดการทุกอย่างได้ดี การเงินดีขึ้นมากกว่าที่ผ่านมา ดวงการเงินเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ความรักคนมีคู่แม้ว่าความรักจืดจาง แต่ความห่วงใยที่มีให้ไม่เคยลดลง คนโสดโสดต่อไปอีกสักพัก แต่คุณก็มีความสุขดีไม่เดือดร้อนอะไร สีนำโชคสีฟ้าและสีน้ำเงิน สีไม่เป็นมงคลสีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลขสอง เลขหก และเลขเก้า คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่ทำอยู่สำเร็จไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวล การเงินรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ยังสามารถประคับประคองไปได้ ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์ดีไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องห่วง คนโสด คนโสดได้ลงจากคานอาจได้พบรักแบบไม่ทันตั้งตัว สีมงคลสีฟ้าและสีน้ำเงิน สีไม่เป็นมงคลสีชมพูและสีบานเย็น เลขนำโชคเลขสอง เลขหก และเลขเก้า